สนับสนุนโดย น้ำเกลือ Clean and Care Normal Saline ฉลากเขียวตัวยาโซเดียมคลอไรด์ นมถั่วเหลืองดีน่างาดำ ภัตตาคารอาหารญี่ปุ่นฟูจิ โลแลนเนเจอร์โค้ดแชมพูปิดผมขาว
เบรกนี้เราจะขอเปิดตัวผู้ที่ถูกพาดพิงว่าเป็นมือที่สามในชีวิตคู่มาให้ปากคำนะคะ ขอเชิญคุณปลื้มจิตถิ่นขาวและวรรณาบัวแก้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณเล่าสิคุณเนี่ยไปอยู่บ้านเขาเป็นสามคนผัวเมียอย่างที่เขาว่าจริงๆเลยเหรอคะคุณน้อง
ก็เหงาค่ะก็ขอไปอยู่ด้วย
เราเหงา เราไม่มีฟงมีแฟนไปอ่ะ
เออทำไมไม่ไปหาเหมือนเขาบ้างอะทำโทรผงโทรผิดเงี้ย
ก็พยายามจะถามถามอยู่ว่ามีเพื่อนแบบนี้บ้างไหม
เออ
ปกติหน่องจะอยู่กับกิ๊ฟตลอดอยู่แล้ว
ตลอดอยู่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวแต่ตอนที่เขาไม่อยู่อ่ะคุณอยู่บ้านเขาทำไม
อืม
เข้าบ้านเลยเขา
เฝ้าบ้านให้เขา
เข้าบ้าน
ไปเที่ยวด้วยกัน
เออ
ก็ไม่ไม่ต้องเปิดห้องเยอะหรอกนอนสามคนเราประหยัด
นอนด้วยกันค่ะ
ฮะ
คุณถามเขาไหมถามใจนัดบ้างอะไรอย่างเงี้ย
นอนด้วยกันค่ะ เขาก็ไม่ค่อยอยากอยู่กันสองคนหรอกค่ะเขาอยาก
ก็นอนด้วย ใช
อ้าวทำไม
่
ให้น้องอยู่ด้วย
อ่ะ
จริงหรือเปล่านัดจริงหรือเปล่า
ตอบดีๆ
อ้าว
อ้าวเฮ้ยเฮ้ย
นี่ไง
โอ้ด้วยโอ้ด้วย
ยังไง
โอ้โห
เดี๋ยวก่อนถามเพื่อนซีทั้งสองคนก่อนดีกว่าว่าตอนที่สวีทเราไปเชียร์เขายังไงมั้ง
คือกิฟเขาจะมาเล่า moment ตลอด
อืม
อ่า
ตั้งแต่ตอนคุยกับนัทก็เห็นการเปลี่ยนแปลงเราจะค่อยๆเห็นแบบ
ยังไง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 
กระจุงกระจิงแบบว่า
เป็นหญิงขึ้นมาทันที
จากปกติที่แบบฮัลโหลเธอว่าไงล่ะเสียงห้าวๆ
แล้วล่ะ
เออเออ
เออเออ
พอรับสายผู้ชายก็จะแบบ
เสียงสอง
เสียงหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทั้งเสียงเล็กเสียงน้อยแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยว เสียงหน่องที่เป็นเสียงสองไม่ได้เลย
เราก็จะคุยเขาฮัลโหลอยู่ไหนทำอะไรเขาก็จะบอกว่านี่ลูกทีมเหรอ
โอ้
ใช่เหมือนกับว่าน้ำเสียงทำไมถึงต้องเป็นน้ำเสียงเข้ม
อืม
คราวนี้ด้วยความที่เป็นคนเสียงแหบ แล้วจะทำยังไงมันเจอไม่เข้มวะ ก็เลยต้องแบบ
เป็นเสียงแบบนั้นจริงๆที่น้องทำเนี่ยทำเสียงแบบ
ใช่ นี่คือเสียงจริงเขาทำอย่างนี้ว่ายังไง
อะไรเธอคุยอะไรของเธอวะน้องก็จะเห็นบ่อยน้องก็จะมาเล่าให้พี่นาให้นุชให้ออนฟังแล้วก็ให้แอบสังเกตนะแอบสังเกตเขาแบบ
อ๋อความลับนี่ไม่มีในโลกเมื่อถึงมือหน่องนาเห็นยังไงบ้าง
เขามีมุมอย่างนี้เหมือนกัน
เขาก็จะเปลี่ยนไปอย่างที่น้องบอกจริงๆว่าจะมีความมุ้งมิ้งแบบมีเสียงสองออกมาอย่างเงี้ย
จากแต่ก่อนไม่เคยฟังเพลง
เป็นคนไม่ฟังเพลงไม่ชอบ
ไม่เคยมีเพลงอะไรเลยแล้วก็จะมาบ่นว่า ฟังเพลงกันทำไมอะอะไรอย่างเงี้ย
เออมีความรู้สึกว่า ทำไมต้องฟังเพลงคือนั่งรถแทนที่จะคุยกัน
เออ
ก็เลยเหมือนอยู่ตัวคนเดียวไม่มีคนคุยด้วยอะไรเงี้ย
เออ พอมีความ
อืม
แต่พอมาโอ้โหไม่คุยกับใครเลยอยู่ก็
รักปุ๊บ
อยู่กับหูฟังตลอดเวลาเล่นเวทบางทีก็
อ๋อเล่นเวทด้วย
ก็ไปแข่งต่างประเทศเงี้ยค่ะก็ทั้งวันก็ใส่หูคุยกันทั้งวัน
อ๋อเหรอ
นัดเขาชอบร้องเพลงค่ะ
เปลี่ยนเปลี่ยนไป
อื
อ๋อ
แล้วเขาก็จะชอบอัดเพลงเล่นกีตาร์ร้องให้เรา
ม อ๋
อ๋
ก็ส่ง
อ
อ
มาเราก็เปิดฟัง
อ๋อชิดก็แบบ
อ๋อ เพลงมันก็เพราะขึ้นนะเออเข้าใจแล้วนะ
เอ อ
เขาก็มีโชว์ให้เพื่อนๆได้ฟังด้วยนะคะ
อ๋อแล้วแล้วแล้ว
อ๋อเห
ว่าว่า
แล้ว
รอ
ว่านัทเนี่ยร้องเพลงให้เขาฟังอะไรอย่าง
เธอเธอฟังสิฟัง
เอ
นี้
เธอเพลงนี้เพราะเนอะผ่านไปสองอาทิตย์เธอเพลงนี้เพราะเพลงเดิมยังเพราะอยู่
อ ที่พี่นาเห็นเห็นนัทเนี่ยรู้สึกไงตอนนั้นที่แบบเฮ้ยคนนี้ก็จะมา จีบ
หนูดีใจค่ะดีใจกับน้องคือแบบหนูมองว่านัทเขาเป็นคนดีคนหนึ่งแล้วแบบยิ่งพอมาเห็นพฤติกรรมนัทที่แสดงกับกิฟคือแบบเฮ้ยผู้ชายคนนี้ฉันก็อยากได้นะ
อืม
อ้าว อ้าวอ้าวเฮ้ย
ไม่ค่ะ
นี่ไง
นี่เป็นการสารภาพกันนะคะ
นี่ไง
แต่แรกๆทุกคนจะห่วงนะคะลุคเขาจะแบบสาวเยอะรอไงคะโอ้โหสาวเต็มเลยอะไรเงี้ยก็ห่วง
อืม
แต่เราก็จะบอกเขาตลอดว่าเอ้ยแต่ที่คบกันก็ไม่มีเรื่องผู้หญิงเข้ามานะ
พอมีแฟนแล้วก็
หยุดแรกแต่เขาก็บอกว่า
ก็ก็บอกทุกคนที่คุยบอกว่า
มีแฟนแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
บอก คบกับครับ
แต่เขาไม่ได้บอกเราแต่เราแอบดูแล้วเราเห็น
อ๋อเหรอ
เอาล่ะ
คุณไปรู้ได้ไงคะ
เขาหลับค่ะ
อ๋อเหรอคะ
อ่าเออในกิฟนี่มันแน่จริง
คุณก็ไปเอาโทรศัพท์เขามาดูอย่างนี้เลยเหรอคะ
ใช่ ค่ะแล้วเขาก็ไม่เคยลบนะคะคือเหมือนกับว่าก่อนหน้านี้เขาเคยคุยกับใครอะไรยังไงเขาก็เก็บไว้หมดคืออ่านข้อความแล้วเรารู้ว่าเขาก็ค่อนข้างที่จะ เปิดตัวว่าคบกับเราไปมหาลัยไปไหนอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบพาไปด้วยเลยเปิดตัวลง
เออ อืมอืม อืมอืม
Facebook คือเปิดตัวทุกอย่าง
อืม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 
ก็ค่อนข้างจริงใจ
เออ
ๆอืม
อยากรู้ว่าความสวีทของเขาเนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับลูกบอลลูกนี้คะใครจะอธิบายให้ดิฉันได้บ้าง
อะไรอ่ะ คือยังไงหรอ
ลูกบอลลูกนี้นะคะ
น้องคือไง
แมตช์ที่แข่งไทยเกาหลี
เออ
ก็ หลังสนามค่ะหลังฉากคือเปิดตัวนักกีฬาออกมาตึ้งตึ้งตึ้งทีละคนเขาก็จะแจกลูกบอลให้คนละลูกให้ปาให้แฟนคลับก็คุยกันว่าเดี๋ยวฉันจะปาให้ครอบครัวฉันนะฉันจะปาให้ครอบครัวฉันอะไรเงี้ย
เออเออ
นี่เขาก็ด้วยความเป็นแบบนะ
เออ
ไม่ได้เราต้องปาให้แฟนคลับเราจะมาปาให้ครอบครัวเราแล้วคนที่ซื้อบัตรมาเขาจะยังไง
เออเราเป็นกัปตันน่ะใช่ไหม
เราต้องปากระจายไปให้ทั่วสนามเธอไปตรงนี้
เออกัปตันต้องอย่างนี้รับผิดชอบ
จัดแจงด้วยจัดแจง
นี่ไปตรงนี้
เออ
คนนี้ไปคนนี้คนนี้ไปตรงนั้น
ไอ้นู่นไปตรงนู้นตรงนู้นจัดแจงหมดทุกอย่างเอาเหรอโอเคก็ได้ก็ได้ก็ได้
เออ เออ
เปิดตัวออกมาปุ๊บปุ๊บทุกคนปาหมดติ้วติ้วติ้ว อันนี้ก็เออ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 แย่งซีนเดินไปให้ผู้ชายคนเดียว
ฮะ อ้าวกัปตัน
เราก็บอกเขาแต่เราก็ไม่คิดว่าทุกคนจะทำตามเรา
ก็คุณเป็นกัปตัน
ไม่มีใคร
คุณสั่งอะไรเขาก็เชื่อ
พอพอลง
เขาก็ไม่คิดเหมือนกันว่ากัปตันจะทำกับเขาอย่างนี้
พอลงสนามไปทุกคนก็กระจายตามตามที่จัดแจงปากันสวยงามเราก็ดูอุ่นใจแล้วอ่าทุกคนได้ทั่วถึงแต่ก่อนนั้นเราก็ไปขออนุญาตผู้ควบคุมอาจารย์น้องๆกับปาให้แฟนคลับหมดแล้วหนูจะขอลูกนี้เอาไปให้สามีหนูได้ไหม
เออ เออ
อาจารย์เขาก็บอกอ๋อตามสบายเลย <laughs> ก็เลยเดินเอาไปให้
เออ
แล้วตอนนั้นพอเขาเอามาให้แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
เขา
ก็คนมองกันทั้ง <laughs> ผมก็ตกใจ
คนมองกันทั้งฮอเลย
ก็คือไม่ได้เจอเขาเลยตั้งแต่แต่งงานเสร็จ
อ๋ออ่าโอเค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 
ก็เลยมีความรู้สึกว่า เนี่ยเออให้ความสำคัญกับเขาเพื่อที่เขาจะได้รู้สึกว่ายังไงเราก็ไม่เคยลืมเขานะอย่าง
อืม เออ
โอ้
นี้
จบสวยจบสวยโอเคโอเค
อ่ะโอเค โอเค
เราก็มองว่าแฟนคลับทุกคนเข้าใ
อ่าอ่า
หรอ
จ
อ่ะแต่มีสิ่งหนึ่งที่เพื่อนๆประทับใจในตัวนัทนะคะ ก็คือว่านัทนี่เขาเป็นพ่อบ้านพ่อเรือน ดูแลดีมากเลยใช่ไหมคะ
ก็อยากกินอะไรก็บอกเขาเขาก็เขาก็จะถามเลยเวลารู้ว่า
อ๋ออย่างนี้เลยเหรอ
ใช่
วันนี้จะมาพี่เอาพี่หน่องจะกินอะไรวันนี้อยากกินอะไรอะไรเงี้ย
เออ
ก็ดูแลจัดแจงเตรียมทุกอย่าง กินเสร็จแล้วก็นอนดูทีวีเขาก็เก็บ
ไม่ล้างด้วยเหรอ
ไม่
เขาก็เก็บเรียบร้อยจานเอาไปล้าง
คือเราไปคบเขาตอนแรกเราก็ชอบเขาที่เขาเป็นอย่างนี้ด้วยไปที่บ้านเขาแล้วแบบเขามีเลี้ยงสังสรรค์กันพอกินเสร็จทุกคือคนอื่นกลับหมดเขาก็จะเก็บทำความสะอาดกวาดจนเรียบร้อยเขาถึงจะเข้านอน
เออ มันเป็น
อืม
ที่บ้านเขา
เหตุผลนี้หรือเปล่าที่เราคิด
แล้วแล้วเราก็ดูพ่อแม่เขาก็เป็นอย่างนี้
นี่ไง
แม่
น้องชายเขาก็เป็น
อืม
ได้แม่มา
แม่แม่เขาจะคอยแบบสอนตลอดว่าคือกินจะอะไรยังไงแค่ไหนแต่ต้องเก็บให้เรียบร้อยแล้วค่อยนอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่
น้อยครั้งจะไม่เก็บ
เรียบร้อยมากใช่
ใช่ไหม
อันไหนไม่ไหวอะจะไม่เก็บ
ค่ะ
ไม่ไหวจริงๆแต่ส่วนใหญ่เก็บตลอด
<laughs> ไม่ไหวจริง เก็บตลอดครับ
ตัดภาพมาที่กัปตันกิ๊ฟเป็นยังไงคะ กินเสร็จ
กินเสร็จแล้วก็วางไว้ก่อนมันเหนื่อย
วางไว้ก่อนมันเหนื่อยมันเหนื่อย
ค่ะแล้วค่อยเก็บทีหลังอะไรอย่างเงี้ย
เออแล้วพอไงพอวะ
พอมาเจออย่างนี้เฮ้ยมันต้องอย่างนี้ถึงจะเข้ากันได้
อ๋อ
กินตรงไหนวางตรงนั้น
กินตรงไหนเราก็วาง
อ๋อตรงนั้นนัดก็ตามไปเก็บ
ใช่ นัดก็เก็บให้
บางทีมดขึ้นหัวครับ
ฮะ
ก็เราจะเป็นคนชอบ
เฮ้ย
ชอบกินขนมแล้วดูหนังอะค่ะ
เฮ้ย
พอกินเสร็จเราก็ลืมไม่หมดแล้วก็วางไว้ตรงหัวเตียง
อ่ะเหรอ
เออ
นี่ขึ้นไปก็แบบโทรมาเลย เธอมดขึ้นหัวเตียงเพราะขนมยี่ห้อนี้นะวางไว้มันบอกกี่ครั้งแล้วว่ากินเสร็จต้องถือลงมาข้างล่างด้วยนู่นนี่ถ้าลืมเก็บก็ให้บอกเขาจะได้มาเก็บเพราะไม่งั้นเดี๋ยว
โอ้โห
อืม
มาตามทีหลังมดมันขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ใครเป็นผัวใครเป็นเมียวะเนี่ย
อ๋อ
นี่สามีน่ารักขนาดนี้ก็ต้องรีบมีลูกแล้วนะ นี่
โอ้ย
อืม
ตอนนี้ตอนนี้กดดันคนอื่นได้
อ่า
<laughs> ก็จริงๆคุยกันไว้ว่าอีกสามปี
สาม
อืมแต่ตอนนี้ใช้โควต้าไป
ค่ะถึงจะมี หนึ่งปีแล้ว
ปีปีนึงนะครับปีนึงแล้ว
ปีหนึ่งแล้ว
ต่ออีกปีหนึ่งด้วย
ไม่
ต่อโหขอต่อ
ต่อ
<laughs> คือตอนนี้เรายังเล่นได้เราก็จะมีความรู้สึกว่าเสียดายเรายังเล่นได้อะ
อืมอืม
อืม
ขอเล่นก่อนละกันอะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยว
อืม
วันหนึ่งที่เราแบบฝีมือเราลงแล้วร่างกายลงแล้วเนี่ยค่อยมีได้ไหมก็คุยกับเขา
อืม
เออแล้วเขาว่าไง
แล้วอยากจะมีสักกี่คน
เขาก็เข้าใจค่ะเขาก็บอกว่าโอเคไม่เป็นไรก็ ก็ให้เราเล่นไปก่อน
อืมอืม
มีสัก กี่คนก็ได้ครับตามธรรมชาติ
อืม
อืม
เขาอยากได้ธรรมชาติ
แฝดสามไงเมื่อกี้บอกพี่
แฝดสาม
แฝด
ไว้ให้
แฝด
สาม
พี่คนหนึ่ง
สาม
ให้น้องคนหนึ่งให้ทำเผื่อด้วยคนหนึ่ง
แล้วให้พี่หน่องคนหนึ่ง
ทำเพื่อ
โอ้
ฮะ
ลูกมันไม่ใช่กับข้าว
เข้าใจพี่นาแล้วเข้าใจเลยอะ ว่าทำไมแบบว่าเออถ้าอย่างนี้เราก็อยากได้อะเนาะ
น่ารัก
ในทีมไม่มีใครแล้วเหรอเออ
ก็มีค่ะสดๆแต่ถ้าหาดีๆอย่างเงี้ยยังไม่
อืม
โอ
เห็นนะ
แน้่
เชียร์สุดฤทธิ์
เชียร์เชียร์น่าดูเลย
โอเค
เห็นบอกว่ากัปตันเนี่ยโดดเด่นมากเรื่องขี้ลืม เพราะว่าทั้งสามีแล้วก็เพื่อนๆเนี่ย
ขำก่อนเลย
ยกให้เป็นอันดับหนึ่งเลยเรื่องขี้ลืมเนี่ย
ค่ะ
อ่ะเล่ากันมาคนละเรื่องเลย
เขาจะลืมเรื่องปัจจุบันค่ะแต่ว่าเขาจะจำได้คือย้อนไปอีกสิบปีเขาจำได้แม่นมากเรื่องอะไรพวกนี้ค่ะ
อ๋อเหรอจำอดีตได้ปัจจุบันลืม
ใช่ ได้ค่ะ
ปัจจุบัน
อย่าง
ใช่
ลืมนัดส่งมาให้ดูค่ะ
เช่น เออเออ
กินข้าว
ส่งไปฟ้องด้วยอ่ะ
เออ
กินข้าวบนรถ อ่าแล้วที่ดูช้อนมันไปอยู่บนหลังคา
เฮ้ยเอาช้อนไปแขวนไว้บนนั้น
มันไปติดแล้วก็ลืมไม่รู้เรื่อง
แล้วก็หาไม่เจอเราก็ด้วยความที่ซ้อมเช้าเสร็จแล้วแบบไม่มีเวลาเราก็กินไปกินมาพอถึงบ้านลงบ้านแล้วถือไปแต่ถ้วยอ้าวแล้วช้อนหายไปไหน
กินข้าวบนรถ เหมือนช้อนมัน
แล้วมันไปอยู่ได้ยัง
แล้วไปแขวน
เหมือนช้อนมันจะ
ไงอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ตรงนั้นได้ไงอ่ะ
มีแบบ
หนูก็งง
อ่ะ
จนนัดเขาเดินเข้าไปหาที่รถแล้วเขาบอกนี่ไงช้อน เราก็งงว่ามันอยู่ได้ไงล่าสุด
บ่อยมากบ่อยมากๆ
ไปออกงานค่ะไปออกงานคือเขาก็เตือนว่าพรุ่งนี้มีออกงานให้เตรียมชุดมาด้วยหลังซ้อมเสร็จต้องไปเลย
เออ
เราก็เอากระเป๋าเป้มาเลยด้วยความที่รู้ว่าตัวเองเป็นคนขี้ลืมอ่ะก็พับเสื้อผ้าชุดออกงานใส่กระเป๋าชุดชั้นใน
เออ
รูดซิป เฮ้ยเอากระเป๋าวางไว้ปลายปลายเตียงเพราะเวลาลงจะต้องผ่าน
เออ
ยังไงก็ไม่ลืม
อ่า
นัดบอกเฮ้ยเธอไหนๆก็จะลงไปข้างล่างแล้วถือถุงขยะไปทิ้งด้วย เราก็เอาถุงขยะ
เอาแต่ถุงขยะไป
ถุง
ไปใส่รถ
ถุงขยะวางไว้ข้างกระเป๋า แล้วพออาบน้ำแต่งตัวออกไปซ้อมอะค่ะถือถุงขยะเอาไปใส่ในรถ แล้วก็มาซ้อมพอซ้อมเสร็จแล้วมันต้องไปออกงานคือกลับไปเอาก็ไม่ทัน ชุดชั้นในก็ไม่มี
คุณก็เลย คุณก็เลยแกะขยะเอามาใส่
ยืมหน่อง
โอ้ยกิฟ
หน่องเขาก็จะมีชุดชั้นในพกไว้
แล้วมันไซส์เดียวกันเห
ใส่ด้วยกัน
ใส่
รอ
ได้
เดียวกัน
ใส่ด้วยกันได้
ใส่ด้วยกันได้ค่ะ
ใส่ด้วย
จริงเห
ใส่ได้
กันได้แต่ของเขาก็จะเป็นตัวใหม่เขาจะเป็นคนโรคจิต
รอ ทำไมอ่ะ
เขาชอบซื้อชุดชั้นในเป็นร้อยๆตัวเลยค่ะ
จริงเหรอป่ะ
ชอบชอบ
แต่เขาใส่ตัวเดียว
อ้าว
คือตัวเดิมเนี่ยใส่แล้วก็ซักตากแห้งก็เอาตัวเดิมมาใส่
ไม่ยอมใส่ตัวใหม่กว่าเก่า
แล้วที่
กลัวเก่า
เก็บไว้
แล้วเราก็ได้ใส่ตัวใหม่ของเขา
และนี่ก็ขี้ลืมก็จะได้ตัวใหม่ของเราตลอด
ใส่ตัวใหม่
ใช่
วันนั้นนั่งมอเตอร์ไซค์ รับจ้าง จากหน้ารามเข้ามาที่กกทที่ซ้อมค่ะ
อ่า
ก็พอลงรถปุ๊บจ่ายเงินปุ๊บปุ๊บเดินกลับไปเลยพี่มอเตอร์ไซค์ก็เรียกเรียกเรียกเราก็แบบกรี๊บกรี๊บก็ไม่ได้ยิน
ทุกคนเรียก
หมวกกันน็อกไม่ถอดคืนเขาใส่หมวกกันน็อกเดินเข้าหอเฉยเลย
แล้วทุกคนทั้งกกทค่ะใครเห็นเขาก็เรียกแล้วก็งง
นี่ก็ใส่แบบคือมันไม่ใช่เล็กๆอะพี่มันหนักด้วยอะ
อะไรกัน
นัด กลัวไหมว่าวันหนึ่งอ่ะไอ้
เปลี่ยนออกมาก
เขาจะลืมเรา
กิฟเนี่ยก็จะลืมสามี
คุณเห็นตั้งแต่วันที่เขาแบบเซลกันเนี่ยอย่างที่พี่นาบอกเซลกันเห็นกันคุยกันในที่สุดเขาก็ลงเอยคุณรู้สึกยังไงบ้าง
ตอนแรกก็ห่วงว่า
อืม
มันจะดีอย่างนี้จริงไหมอะไรอย่าง
เออเออ
อืม
เงี้ยค่ะ
เออ
อืม
คือแต่พอได้มาเห็นได้มารู้ก็ก็ดีใจที่ที่เขาเขารักกันแล้วก็ตกลงลงเอยกัน
เออ
ตอนที่น้องแต่งงานพิธีเช้าหนูอยู่ต่างประเทศหนูก็เสียใจมากที่หนูมาไม่ทัน
เออ
แล้วหนูแบบพอเห็นรูปหนูดีใจกับเขามากแล้วหนูส่งไปหาเขาว่ากิฟ
ใช่ก็ส่งข้อความมา
พี่ดีใจกับแกจริงๆนะแบบน้ำตามันคลอพี่คือแบบว่าหนูแบบ ตื้นตันกับน้องที่แบบว่าน้องได้แต่งงานสักทีแล้วได้เจอแต่ได้เจอคนดีๆ
คือจริงๆเราต้องบอกว่าเราหกคนนะที่ที่อยู่ในทีมชาติชุดนี้ค่ะ
ใช่
อืม
จะอยู่ด้วยกันมากกว่าครอบครัว
อืม
คือแทบจะครึ่งของชีวิตเนี่ย
เนาะ
ที่ที่ใช้ชีวิตมาเนี่ยคืออยู่ด้วยกันตลอดพี่นากับนุสลาเขาไม่ได้มางานเช้า
เออ
เขาก็จะส่งข้อความเข้ามาในไลน์กลุ่มตลอดว่าแบบถ่ายรูปชุดมาดูหน่อยถ่ายรูปงานมาดูหน่อยเป็นยังไงแบบคือเขาดูตื่นเต้นดูดีใจกับเราจริงๆอะค่ะ
อืมอืม สุดท้ายก็คงจะเป็นหน้าที่ของดิฉันซึ่งเป็นญาติผู้ใหญ่ที่สุดใช่ไหม
อ๋อ อ๋ออวยพรอีกแล้วเหรอคะ
ในการอวยพร
ค่ะค่ะดีค่ะ
นะจริงๆแล้วเนี่ยดูทั้งสองคนเนี่ยดิฉันว่าเคมีตรงกันเดะเลย
อืม
อืมมีอะไรทุกอย่างเนี่ยมันแบบว่าคนหนึ่งขาดคนหนึ่งก็เติมงั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยมันมันเริ่มจากการเป็นบุพเพสันนิวาสและให้มาเจอกันแต่หลังจากนั้นเนี่ยทั้งสองคนเนี่ยมันมีความรักกันจริงๆต่อให้เขาเนี่ยไม่ได้อยู่ด้วยกันแบบยี่สิบสี่ชั่วโมงหรือต่างคนต่างที่ก็ไม่มีเวลาต่อกัน
อืม อืม อืม
แต่มันยังมีความโหยหาในเรื่องของความรักได้นั้นเนี่ยเก็บอันนี้เอาไว้ให้ดีที่สุด
อืม อืม
แล้วก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยที่จะเป็นในเรื่องของความรักที่ให้ซึ่งกันและกันเนี่ยต่อไปฉันคิดว่ามันเป็นภาพที่สวยงามขอให้มีความสุขอย่างจริงจัง
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ฉัน
อ้าวคุณรับ
อ่ารับไปทำไมอ่ะ
รับด้วย
ขอบคุณค่ะ
ก็จะได้
เหมือนกับแต่งเขา
สามคนผัวเมียไงรับด้วย
โอเคโอเค
วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณทั้งสี่ท่านมากๆเลยนะคะที่มาร่วมแซบกับพวกเราในวันนี้ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ พักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาแซบกันต่อค่ะ
อุ้ยคุณเปรมคะ
จ๋า
คือว่าตอนนี้ พลอยเนี่ยอยากกินทุเรียนหลงลับแล มะม่วงหาวมะนาวโฮเทปันยากิราเมง
เดี๋ยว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  จะไปหาจากไหนแล้วแม่พลอย
ไปร้านญี่ปุ่นลูกอยากกิน
อ๋อลูกอยากกินเหรอ
ชื่อพลอยจ้ะ
คงจะเป็นพลอยนินสินะ
ถึงจะเป็นพลอยนินแต่ถ้าได้กินก็จะติดใจนะคะ